หมู่บ้านที่อยู่สุดท้ายท้ายสุดอีหลี
วัดแม่ย่าซอม
ว่าเวทีเขาเจ้าตั้ง
วัดแม่ย่าซอมพี่น้อง มา
ใส่ล่ะ ตั้งใส่ล่ะ
เสร็จแล้วเขาสิไปเสร็จแล้วบัดนี้
อันนี้คือมี เวทีคอนเสิร์ต
ไปไหนเราจะไปตั้งไหนกัน เรียนลงไปพุ่นบ่อยู่จังได
เข้าไปนี่ละ ท้าวเวสสุวรรณ ปีเขาสิเรียนอยู่เดือนนี้ นี่ย้ายเขาไปเสร็จ
เอ๊ะจักหน่อยก็สิบ่มีหม้องนี่แหละแต่เพิ่นสร้างออกมาหลายแล้ว
สร้างคัก สร้างคัก
ตั้งหันหลังใส่เวทีกลางคือเก่านี่ ไม่เฮ็ดมาฮอดคันแรกติ
บ่ล่ะ
เขาเจ้าสิ
สิกล้าฮอดคันแรกหาว่า
ไปเล่นไส
พู้นรถบัสอยู่ฝั่งพู้น
พู้นเด้รถบัส
รถแห่แม่ใหญ่สิริพรกับพ่อใหญ่ไผ
มันเล่นพุ่นบ่
สิริพร อำไพพงษ์
มีเวทีกลางด้วย
ที่เราเองที่นี่
ของเรา เวทีแม่สิริพร
บาท แม่สิริพร
วัดงามงาม
กับไผ่พงศธร
ไผ่พงศธร
โอ้เขาเจ้าเอามาจอดเรียงกันไว้เลยพี่น้อง รถแห่ไผ่พงศธรแล้วก็สิริพรสาวใหญ่มักม่วนโอ้โห
มันก็จะหุ่มกันยัง จะหุ่มกันยังเถอะ
เขาเจ้าเอาของมาแจกตัวยาย
ไปตั้งใส่นี่
ว่ามันรถพญายุทธมาฮอดก่อนหมู่เก่ง
อืม
รถบัส
โอ้ยโอ้ย
มาฮอดคันเดียวติ
บ่อยู่ทางใต้พุ่นเด้
วัดแม่ย่าสอมวัดแม่สิริพรสร้างนะพี่น้อง
โอ้เหลือต้นทีมงานตั้งไว้ที่สิตั้งไปจั่งใดบัดนี้
ที่เป็นมลุกคลุก
หันหน้าไปทาง โอ้ยเกาลัดอยากได้กินแท้
ว่าข้อยขี้คร้านแกะ
อืม
กินเก่าเนาะ เพิ่นเจ้าของงานบ่เพิ่นคือมาอยู่ ในงาน
ฮะ จักแล้วตั้งไปไส
เอา ถูกไปกับหัวตะไม้ปอ
กูตั้งบ่ได้ดอกหาเว้าหลายตั้งบ่ได้ เออ ใส่ล่ะผู้ประสานงานอยู่ไสล่ะ
เอานี่
ลงบ่ยาย
วิธีคือสิตั้งได้
ก็เก่งเด้อ
มีเวทีก็บ่มาฮอดง่ายเนาะ
โอ้ยปรับบ่ได้ดอกดินแบบนี้
รับบ่ได้
ปรับบ่ได้ดอก
ต่ออ้อยซ้ำเนาะ
ดินตอกอ้อยเขาเจ้าขึ้นตัวนี้
จอดก่อนเขา ถาม จัดเบิ่งเจ้า
สิให้เฮาลงแบบใด
ไปจังได
งานก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าวัดเพิ่นงามงาม ขี่รถผ่านมา มาฮอดหลายคันแล้วเหลือแต่ทีมงานเวทีเนาะค่ะ
ฮอดตะเหิงจ้ะ โอ้ฮอดไปอีกตัวนี้ จวดอย่างเดียวบ่นี่
ลูกชิ้นย่าง
ป้าอ้อยพนักงาน
โอ้
แม่นป้าข้าวโพด
ป้าข้าวโพด
ป้าอ้อยพนักงานเขาเรียกเอานั่น
มุ้ย
ขายบักมี่
ไปซื้อปะ แต่ว่าบ่ได้เอาเงินมานำเด้
เลือกก็บ่ได้เอามาเด้นี่
มาสั่งจองไว้เดี๋ยวคืนเดี๋ยว
เส้นก็จะไว้ได้
ใช่ใช่ใช่เซ็นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่าย แปะไว้ได้ไหมคะ แปะไว้ก่อน อุ้ยตาเสียบ
ไปถามเพิ่นก็ได้จังมาซื้อ
นั่นเด้
ง่ายดอก
ว่าหมดง่ายดอก ฮะ
เอามาขายเป็นรถถึงบ่หมดง่ายดอก
กล้องจักบาทค่ะ
กองละ30 บาท
เอาไปซิมพะนะเฮาก็ต้องลองของก่อนตอน
ถือใจ
ไปซิมก่อน
ซิมฟรี อร่อยไหม
แซ่บบ่ลูก
หวานมากพะนะไปย่างเข้าไป
ไปซิมบ่
อืม
ไม่กินมันมีแต่ไอ้พวกหวานนั่นเลย
ค่ะมันคือเว้าดี
มันมีหวานน้อยมีแต่มัน
ซิมโหลด สวนไม่เองบ่ถือว่าเป็นหยังให้ซิมเบิดล่ะ
สวนมาเองเลย
สวนสมพอบหลาย
ใหญ่ๆนี่แหละ
กินยังไงล่ะยาย
ว่าคนมันหลายหนูเอาไว้เทิงอันเทิงไอ้ หนูเอาไว้เทิงโหลด หนูเอาเข่งมาที่ล่ะเธอ
หวานอีหลี
เข่งมาที่เข่งมาไว้เร็วเดี๋ยวมะม่วงมาจะได้ปอกมะม่วง
อ๋อ
หวาน
หวานบ่ถึกใจบ่
ถืกจ้ะเดี๋ยวไปเอาเงินก่อน ของตะมาหอด
แม่เฮาก็กินของสำรองไปก่อน
ฉันว่าจะมาหอด
หนาแม่คอยกินทุเรียน
มันอยู่ แล้ว เชือกสองกล่อง ทุเรียนก็กินคือเก่าครอบอยาก อืม ง่ายๆเต็มปากเต็มคำ ฮอดเด้อ เพิ่นให้ซิมอันนั้นแหมแซ่บๆมักมี่
คันมันอยากมันตำเองว่าได้ตำเขายากเลยจ้ะ แม่ ไม่ได้หาให้เขากิน
อ้าวมาหน่อยแยะๆๆๆๆ
แม่นค่ะ
แยะๆๆๆๆ ที่แท้แม่นแม่ค้า พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมมา เบิ่งเนาะค่ะ อุ้ยนี่ดิก๊อกน้ำแม่สิได้ซักผ้าคือดีแท้ มาหยังน้อน่ะเนาะ คือลุยแท้ ไปแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมพี่น้อง ฝากไว้คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ